จ๊ะเอ๋ หลายๆคนอาจจะตกใจนะคะว่าทำไมวันนี้พลอยมาในสภาพนี้นะคะ วันนี้พลอยจะมามาร์กหน้าไปด้วยร้องเพลงไปด้วยค่ะ ซึ่งร้องเพลงก็คงจะประมาณสัก10นาที จะทำให้ ที่มาร์กหน้าเนี่ยเสร็จพอดีนะคะ ตัวที่มาร์กเป็นนี่ค่ะ proactiv นะคะ ไม่ใช่ดาราค่ะ <laughs> แต่ว่า อยากที่จะลองอะไรนำเสนออะไรแปลกใหม่ดูบ้างนะคะ เพราะร้องเพลงอย่างเดียวรู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีใครสนใจเท่าไหร่ <laughs> ไม่ใช่ หลายคนอาจจะคิดว่านี่ใช้แล้วเหรอ ใช้แล้วหน้าดีได้แค่นี้เหรอ อะไรอย่างนี้นะคะ แต่จะบอกว่า คือแบบสิวอะดีขึ้นเยอะเลย เพราะว่าตอนอยู่ที่ไทยอะก็หาหมอสิวไง แล้วพอมาอยู่เมืองนอกเอาไม่มีหมอสิวแล้วทำไงล่ะ ใช่ป่ะ แล้วแบบเมื่อก่อนนะหน้าผากแบบสิวบึมอะพลอยก็เลยเปลี่ยนมาใช้ proactiv ค่ะ แล้วพลอยก็ค้นพบว่ามันคือคุณค่าที่ดิฉันคู่ควรอะ คือมันแบบ เฮ้ย มันใช่เลยอะ หลายคนที่มีปัญหาสิวบนหนังหน้านะคะ ลองใช้ดูนะคะ แต่ว่าต้องอดทนนิดนึง มันจะเห็นผลช่วง 2-3 เดือนขึ้นไปนะคะ แต่พลอยมียากินคู่ด้วยอะ แต่มันเป็นเหมือนกับวิตามินมากกว่า ซึ่งแบบสิวมันหายตั้งแต่ก่อนกินวิตามิน แล้ววิตามินกินให้แบบเขียนว่าแอคเน่ของออกซิเดิมอะ ทำมาจาก eBay อะค่ะ มันเป็นของอเมริกาไม่แพงเลย กระปุกหนึ่งอะ600 บาท กินได้แบบ3 เดือนอะนะคะ proactiv ตัวนี้ก็ไม่แพงนะคะ ถ้าเทียบกับว่าโหยต้องไปหาหมอสิวต้องนั่งเลเซอร์หน้าแบบโอ้ยเจ็บตัวทรมานอะไรนักหนาสู้แบบใช้ตัว3 step ของ proactiv ตัวเนี้ย มันแบบเฮ้ยมันโอกว่า มันหอมดีเหมือนกันนะพลอยชอบมากเลย แต่ตอนนี้พลอยยังหาตัวที่แก้ใต้ตาดำไม่ได้ บางวันอะมาร์กหน้าทิ้งไว้อย่างเงี้ย <laughs> แล้วแฟนก็แบบสกายมาหรือเราสกายไปหาแฟนเงี้ย แฟนก็ถึงกับแบบสะดุ้งตกใจ ฮะ เธอสาวกว่าฉันอีกอะไรอย่างเงี้ยฉันก็แบบว่า ก็ฉันเป็นผู้หญิงอะ ทำใจบ้างอะไรบ้างได้ปะล่ะ คือแบบทำไมเธอต้องคิดว่าเธอจะสวยคนเดียวอะไรเงี้ย เธอไม่คิดว่าฉันอยากจะหน้าใสบ้างอะไรบ้างหรอ คือแบบสามารถทำได้ทุกเพศทุกวัย ผู้ชงผู้ชายแบบมันก็มาร์กหน้ากันได้ป่ะ มันแบบมันก็ไม่ได้ระบุเพศเขียนไว้ข้างหลังว่าแบบมาร์กหน้าทอมใช้ไม่ได้ มาร์กหน้าผู้หญิงที่ชอบผู้หญิงไม่ได้ ผู้ชายใช้ไม่ได้ ไม่เกี่ยวอะไรเงี้ย มันแบบ อย่าหยุดสวยอะ เพศอะไรก็อย่าหยุดสวยอะ <laughs> แล้วไปฟังเพลงกันเลยอะ ฉันได้พูดคุยกับเขาแล้ว ได้เจอกับเขาคนนั้นของเธอ บอกตรงๆโกรธไม่ลงที่เธอได้เลือกเขา เห็นแล้วเขาดีขนาดไหน แตกต่างกับฉันที่ชีวิตวุ่นวาย ไม่โกรธเธอแล้ว เหมาะกับเธอก็เขานั้นคู่ควร ทั้งหมดใจ ก็ยังรักเธอเสมอ และเข้าใจ ว่าเธอเจอทั้งที่ดี ไม่อยากจะฉุดรั้ง เธอ ดูแลรักเขาให้ดีดี อยู่กับเขาไปให้นานนานมีเพียงเท่านี้ จะใช้เป็นคำส่งท้าย ดูแลรักเขาให้ดีดี และจากนี้ไปเรื่องนี้จะจบ ตัดใจเสียทีเธอได้คนดี ก็หมดเวลา ฉัน ตั้งแต่นี้ ฉันขอลาก่อน
ล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็จะพบเห็นว่าหน้าก็จะแบบเหมือนกับว่าขาวขึ้น ขาวขึ้นนิดนึง ก็ไม่มีสิว ไม่มีสิวเลยนะคะ แต่ว่ามีแบบรอยดำบ้าง 1 จุด 2 จุด 3 จุด ตอนนี้ก็รักษารอยดำอยู่ แต่ว่าแบบพวกครีมทารอยดำเนี่ยก็จะแบบหายาก แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่โซมมากเลยคือใต้ตาค่ะ ตอนนี้ยังหาตัวที่แบบ รักษาหายขาดไม่ได้นะคะ ก็เลยใช้เป็นการนิเย่ไลท์ตัวไอโลออนนี้ก่อนนะคะ แต่ถ้าเกิดมันไม่ work เนี่ยคราวหลังจะลองนีเวีย ทาจักแร้ดูนะคะ แก้จักแร้ดำลองมาทาใต้ตาดูอาจจะ work <laughs> โรใต้ตานิดนึงนะคะ ก็ยังรู้สึกว่าตายังแย่ ที่สำคัญคือต้องดื่มน้ำเยอะๆและนอนพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะ มันก็จะหาย พลอยเคยมีเป็นตัวที่แบบสั่นอะ อุ้ยซีดมากเลยอะ แบบทาใต้ตาไปแล้วมันสั่นไปด้วยอะ แบบบู๊บอกไม่ถูก นี่นะคะ ข้างในมันจะเป็นเม็ด bead แบบสีฟ้าๆ จะไม่เหมือนไอเจลเป็นน้ำๆนะ อันนี้มันจะเป็นแบบ เม็ดละเอียดเลยอะ แล้วมันจะแบบเข้ากับรูปตาแบบเฮ้ยสบายอะอันเนี้ย แต่ต้องไม่แข็งเกินไปก็ต้องทำให้มันอุ่นๆก่อน ปรากฏสรุปเหม็นก่อน <laughs> เหม็นก่อนนะคะ เป็นน้องปลาเหม็น เสร็จแล้วเราก็จะสวมเข้าไปนะคะ เราก็ไปว่ายน้ำกัน <laughs> ไม่ใช่ มองไม่เห็น <laughs> นะคะ ไปดำน้ำกัน เนี่ยค่ะ โอ้ สบายมากพระเจ้านะคะ ก็นอนสัก10นาทีก็เอาออกนะคะ แต่ถ้าเคลิ้มก็หลับยาวเลยนะคะ ก็จะช่วยลดเรื่องถุงใต้ตากับใต้ตาดำได้นะคะ แล้วก็ต้องพยายามนอนเยอะๆค่ะ อย่างพลอยอย่างเงี้ยที่มีปัญหาใต้ตาเพราะว่านอนแบบตีสามตีสี่อะไรเงี้ย แล้วตื่นแบบ6โมง7โมงเช้าอ่ะ มันเลยแบบ เฮ้ยตามันโอเวอร์โหลด แล้วตามันไม่ไหว มันแบบมะเร็งถุงใต้ตาระยะสุดท้ายแหละ อะไรเงี้ย แบบไม่ไหวจริงจัง งั้นพลอยต้องขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ บ๊ายบาย